안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กับเพลง Pink Venom กันนะครับในตอนนี้ได้มีการรายงานออกมาว่า Pink Venom นั้นได้ถูกตัดออกจากชาร์ตนะครับ K chart ของทาง Music Bank นั่นเอง ซึ่งสาเหตุของทาง Music Bank ที่แจ้งมานะครับเกี่ยวกับการที่จะต้องตัด Pink Venom ออกจากชาร์ตเนี่ยนั่นก็คือเพราะว่าเพลง Pink Venom นี้นะครับได้มีการละเมิดมาตราที่ สี่สิบหก ของทางมาตรการการออกอากาศของทางประเทศเกาหลี นั่นก็คือการใส่ชื่อแบรนด์ลงไปในเนื้อเพลงนั่นเองนั่นอาจจะเป็นในส่วนของ part แรปนะครับที่ลิซ่าเนี่ยพูดถึงแบรนด์ Celine ด้วยอาจจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องใน part นี้นะครับที่ทำให้ผิดมาตราที่ สี่สิบหก นี้ไป ดังนั้นเนี่ยทาง Music Bank เลยจำเป็นที่จะต้องตัดเพลง Pink Venom นี้ออกจาก K Chart ของทาง Music Bank นั่นเอง แต่ว่าในกรณีนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะแก้ไขได้ถ้าหากว่าทางค่ายเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนเนื้อเพลงเนื้อร้องบางส่วนที่ผิดนั้นเนี่ยออกไปหรือว่าปรับแก้ใหม่นะให้ถูกต้องตามมาตราหรือว่าตามกฎหมายที่กำหนดไว้เนี่ยก็จะสามารถขึ้นโปรโมทหรือว่าจะสามารถออกอากาศได้ตามเดิม แต่ว่าในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทาง YG นั้นจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไข part แรปหรือว่าท่อนใดๆที่ผิดกฎมาตราที่ สี่สิบหก นี้ และก็ยื่นไปยัง Music Bank เพื่อขอให้ออกอากาศหรือว่าให้เพลง Pink Venom เนี่ยอยู่ในชาร์ตตามเดิม นั่นแสดงว่า YG เนี่ยไม่คิดที่จะแก้จริงๆนะครับแล้วก็มั่นใจในเพลง Pink Venom นี้มากๆ แฟนๆเนี่ยก็เลยออกมาพูดคุยกันในตอนนี้ว่า YG ของเรานั้นเนี่ยทั้งเชิดทั้งเลิศจริงๆ I don't care Boston I don't care New York I just care my life I just care my Blackpink นะครับซึ่งการ comeback ครั้งนี้ของ Blackpink แล้วก็ Pink Venom นั้นเนี่ยขึ้นโปรโมทรายการเพลงเกาหลีแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนั่นก็คืออินกิกายโยนะครับซึ่งก็คว้าถ้วยรางวัลจากรายการนี้มาได้เป็นถ้วยที่ สอง แล้ว ดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็เลยบอกว่า YG นั้นไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขเนื้อเพลงใหม่ และส่งไปยังทาง Music Bank แน่นอน เพราะว่าถึงจะส่งไปยังไง Blackpink เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นโปรโมทในรายการนี้อยู่แล้ว ที่สำคัญเนี่ย Blackpink ของเรานั้นน่าจะโฟกัสที่ฝั่งอินเตอร์ซะมากกว่า และยิ่งไปกว่านั้นเพลงใหม่ที่จะปล่อยมาในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ดูเหมือนว่าเนื้อหาของเพลงหรือว่าเนื้อเพลงนั้นเนี่ยจะมีความรุนแรงกว่า Pink Venom นี้ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยทาง YG ไม่น่าจะแคร์และก็คงจะเดินต่อไปเดินหน้าต่อไปนะครับตามแผนที่วางไว้ไม่มีการเปลี่ยนท่อนแรปไม่มีการเปลี่ยนท่อนร้อง ไม่มีการแก้ไขเนื้อหาใดๆทั้งสิ้นยังคงมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจที่จะเดินหน้าตามแผนแล้วก็ตามแผนที่กำหนดไว้สำหรับการ comeback ของ Blackpink นะครับเรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ย YG ของเรานั้นก็มั่นอกมั่นใจมากๆเลยจริงๆ และก็ดูเหมือนจะได้ใจแฟนๆไปเต็มๆเลยนะครับกับความ YG ในครั้งนี้ หากใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างที่ Pink Venom นั้นถูกตัดออกจาก K Chart จากทาง Music Bank นะครับมาพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Blackpink กับ Pink Venom แบบสั้นๆให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง